สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเรตไอทีค่ะ ผลการตรวจสอบโดยห้องแลบบริษัท Exponent สหรัฐออกมาแล้วค่ะ ยืนยันว่าที่ iPhone ห้า ของผู้ใช้ชาวไทยเกิดระเบิดระหว่างการใช้งานเมื่อ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา เป็นเพราะมีสกรูหรือน็อตตัวเล็กๆ เข้าไปอยู่ในถาดแบตเตอรี่ แล้วน็อตตัวนี้ก็ได้เจาะเข้าไปในแบตเตอรี่ค่ะ จนทำให้เกิดการลัดวงจรระเบิดไฟลุกไหม้ตัวเครื่อง ที่สำคัญน็อตตัวนี้ไม่ได้หลุดออกมาจากชิ้นส่วนใดๆของ iPhone เลย ทางแลบยืนยันด้วยว่าพบร่องรอยการไขเปิดเครื่องโดยไม่ใช้อุปกรณ์เฉพาะอีกด้วย
เครื่องมันก็จะ เอาแบตเตอรี่ออกมาได้ ดันแบตเตอรี่ขึ้นมา แล้วตัวน็อตเนี่ยตัวสกรูเนี่ยมันจะไปอยู่ใต้ถาด แล้วก็พอปิดลงไปเนี่ยมันจะมันจะมีแบตเตอรี่ลงไปทับ ทับตัวสกรูนั้นถูกไหมครับ มันก็ทำให้ ดันลงไปกดกดทำให้มันไปทะลุตัวแบตเตอรี่ทำให้เกิดการลัดวงจร นั่นแหละครับที่เขาที่เขา พบ ทั้งหมด
ในขั้นตอนการแกะตรวจสอบเครื่อง ถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานทุกขั้นตอนค่ะ แต่ทางบริษัท Apple ไม่อนุญาตให้เผยแพร่ จากนี้กสทช.ได้ขอเครื่องคืนมาจะตรวจสอบซ้ำเองอีกรอบเพื่อเร่งหาที่มาของน็อตพิฆาตตัวนี้ ที่ยังไม่ได้มีการนำมาให้ดูค่ะ ทางบริษัท Apple ก็ยืนยันกับกสทช.ค่ะว่าควบคุมคุณภาพ คิว ซี ก่อนออกจากโรงงานมาอย่างดี ด้านเจ้าของเครื่อง iPhone ที่ระเบิด ก็ยืนยันตั้งแต่ครั้งนั้นว่าเพิ่งซื้อเครื่องมาแค่ สอง เดือน ไม่ได้เอาเครื่องไปดัดแปลงแต่งเติมใดๆ ทั้งตัวเครื่องหรือการเจลเบรก ขณะที่ค่ายมือถือ เอ ไอ เอส ผู้จัดจำหน่ายก็ยืนยันว่ากระบวนการขายเครื่องจะแกะพลาสติกหุ้มกล่องต่อหน้าลูกค้าเท่านั้นค่ะ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าเครื่อง iPhone ทุกรุ่นจะแกะเปิดฝาเครื่องยากมาก แบตเตอรี่เปลี่ยนเองไม่ได้ ถ้าจะเปิดฝาต้องใช้ไขควง ห้า ดาว ห้า แฉกที่หาได้ยากกว่าปกติ ไขน็อต สอง ตัวตรงขอบล่างไกลๆที่เสียบชาร์จนี้ค่ะ ส่วนภายในเองนั้นก็ยังมีน็อตขนาดต่างๆอยู่อีกกว่า สามสิบ ตัว จึงเป็นเรื่องยากที่ผู้ใช้ทั่วไปจะพยายามไขแงะแกะเข้าไปให้เสี่ยงเสียการรับประกันเล่น สำหรับ iPhone ห้า ซึ่งมียอดขายทั่วโลกแล้วกว่า แปดสิบห้า ล้านเครื่องนับตั้งแต่วางขายมา เจ็ด เดือน พบว่ามีผู้ใช้บางประเทศโพสต์ร้องเรียนว่าแกะกล่องมาเจอเครื่องที่ไม่สมบูรณ์ เช่น มีรอยขูดขีด หรือแม้แต่กรณีที่ไม่มีน็อตอยู่ที่ตัวเครื่องค่ะ ยังคงเป็นปริศนาให้สงสัยกันบนสังคมออนไลน์นะคะว่าน็อตตัวที่ว่านี้มาจากไหน และใครเป็นคนเปิดเครื่อง ซึ่งเป็นหน้าที่ของกสทช.จะต้องไปสืบหาและไขความกระจ่างให้โดยเร็วค่ะ